ชกครับชกยกที่หนึ่ง
ว่ายน้ำเป็นหรือเปล่า เอาว่ายน้ำเป็นอย่าให้ อย่าให้ไป โอ้โหกับเชื่อเลยกับเชื่อเลย กับเชื่อเลย เอา เอาเอา
โอ้โห
เอา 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 เอาเจ็บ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 ลุกเจ็บ
โอ้ โอ้
เออ
สูสีเหลือเกิน
เออเจ็บ ถือกลับมาถือกลับมาเอาขึ้นมาใหม่ขึ้นไปบ้างขึ้นไปบ้าง แดงขึ้นไปบ้างเอาเอาเอา เอา เอาสอดกันไป สอดกันไปสอดกันไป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 
เอาละครับเอาแล้ว
เสียงจราจรบอกว่าให้ต่อย
วายฝ่าย ชกครับ
ชกเลยชกชก
ชก เฮ้ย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  อ่ะชกครับผม อ่ายิ้มให้กันก่อน ยิ้มให้กันก่อนโอ้ยโอ้ยถอยมาตั้งหลักเออชกกันข้างล่างนะนะ เออไม่ต้องขึ้นแล้วเออเดี๋ยวกูกลับบ้านก่อน ฮ่าฮ่า
อย่าหนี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 
กลับบ้านก่อน
หนีแล้วหนีแล้ว
มาตั้งหลักก่อน
หนีแล้วตั้งหนี
อ๋อ
ตั้งหนีแล้ว
เทคนิคดีนะครับเทคนิคดีเอาเอามุมแดงว่าไงมุมแดง อ่ามุมแดงบุกเข้าไปเลย อ่า น้ำเงินขึ้นไหวไหมขึ้นได้แล้วอ่าหนีก่อนมุมแดงหนีก่อน อ่าน้ำเงินตามไป อ่ามุมแดงบอกเดี๋ยวขอกูขึ้นก่อน เออ
ยกกันต่อ
อ่าเออ
ครับ เอามาอีกน้ำเงินเข้ามาอีกน้ำเงินเข้าไปอีก
เออ เออ อ่ะชกครับมวยทะเล ฝ่ายแดง โอ้โห
อ๋อ
นี่ชกครับ
โอ้
อ่ะชกครับผม มวยคู่ตากับหลานวันนี้ตามาจากวังใหม่ พบกับหลานจากกมเจ็ดนะอ่า อ่า
อ๋อ
ตาว่าไงตา ตาถอยก่อนตาถอยก่อนเออ
อ่า
ถอยมาตั้งหลักก่อน อ้าวอ้าว
โอเคเบตง
อ่าชกครับผม มวยทะเล อ่า
อ่า
ชนะเข้าไปชิงนะครับชนะเข้าไปชิง
ชนะเข้าไปรองชนะเลิศ ชนะเข้าไปรองชนะเลิศ
อ่า
โอ้โห กดไว้กดไว้กดไว้ กด
อ่าจะหนีออกไหมฝ่ายแดง
เออ เออหนีหนี
ฝ่ายแดง
หนี
ฝ่ายแดง
หนี หนีหนีดึงมือไว้ดึงมือไว้ดึงมือ
หนีออกไหม อ่า อ่า
โอ้ดึง
หนีออกนะครับกลับมาสู้กันใหม่
ข้าบอกยังข้าบอกยังไอ้หนุ่มเส้นตึ้งจากอบตยะรง
เอ อ่า
อ่า
สมศักดิ์ศรีนะครับ
มาแล้วเอ้ยเอ้ย
อ่า
เฮ้ยเฮ้ย
อ่า
เฮ้ย
ยังเหนียวอยู่
เดี๋ยวแล้ว
ยังเหนียวอยู่
เดี๋ยว
จะหล่นไหม
เดี๋ยวใจจะแรงจับ
จะหล่นไหม
ใจจะแรงจับ
จะหล่นไหมโอ้โห
ใจจะแรงจับใจจะเฮ้ย
อย่าดึงกางเกง
เฮ้ยเหยียบเฮ้ยเหยียบตีนตีนเฮ้ย
เอ อ เอ
โอ้ย
อ
ใช้แรงเยอะใช้แรงเยอะ
อ่า
คุณนี้ใช้แรงเยอะ
อ่า
โอ้โห
อ่า
เฮ้ย
เอากันแล้ว
ใจ
อ่า
ใช้แรงเยอะคุณนี้เอา
อ่าไม่ยอมหล่นครับไม่ยอมหล่น
เอาเอาเอา
อ่า
เอาเอา
อ่า
เอาเอา เอา
ชกนะครับชกนะครับ ผู้ชิงแล้วนะครับแหมมีการโยกด้วยอ่า อ่า
ยกเดียวรู้ผลแล้วครับยกเดียวรู้ผลเป็นมวยทะเลมวยรอบนะ
ชิงที่สาม
จับปีนี้นะครับของเรา
เอาละครับเออเออ เออ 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 เออไม่ลงไม่ยอมลง
เออ
ไม่ยอมลง
เออ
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 รออยู่รอมานะครับขับเคี่ยวขับเคี่ยวกันขับเคี่ยวกัน
เอ อ เอากันยังไง
แกะว่างแกะว่างดึงขา เออ
นะครับ
เออดึงดึงดึงโอ้
อ่า อ่า
โอ้ โอ้โหดึงกันดึงกัน ดึงกัน
น้องมืดบอกว่าโอ้โหเท้า
ดักอยู่ดักอยู่แกะไว้ออกขา
ไหวไหม ไหวไหม
เอา
ออก
เอาเอาตุ๊ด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 
คู่ชิงชนะเลิศ
อ่าอันน้อย
มวยทะเล
อันน้อยฝ่ายแดงฝ่ายน้ำเงินก็นัตพงศ์ อ่านัตพงศ์ อ่า อ่า
คู่ชิงชนะเลิศสองในสามยก อ่ะชกครับ
เอา
เออ ยกนี้พลาดอีกไม่ได้แล้วนะครับฝ่ายแดง นะครับบ่อน้ำร้อนกับวังใหม่ อ่าตีลังกาตีลังกาเออ
อ่า